ต้นแปดสิบอ่ะ
ครับ
เออพอซื้อตัวมันจะฮะตังค์ไม่ค่อยพอ
<laughs>
<laughs> เลยต้นที่ไอ้แปดสิบมันเลยใช้ได้
ครับน้อง
เลยเอามาเดี๋ยวผมใส่อย่างนี้นะ
เอาใส่ยังไงอันนี้ต้นต้นกี่เดือนนะ
เออใส่อย่างนี้ สี่เดือนสี่เดือน
สี่เดือน
เออผมปลูกมาแล้วสี่เดือนนะ
ใส่เยอะไหมใส่เยอะไหมี
ม มลงนี่
ใส่บริเวณ
เนี่ยแค่นี้ แค่นี้
ใส่แค่นี้เอง
เออแค่นี้แล้วก็ไปถี มึงจะกินอะไรหรือมึง
ก็ประก็ประมาณสองกำมือ
อืมต้องกำมืออย่างนี้แล้วก็อันน้ำหมักเนี่ย ของอาจารย์เนี่ยนะ
อาจารย์พจน์เลยนะอ๋อ
แล้วก็มียาฆ่าแมลง ส่วนหนึ่ง
ครับ
ฉีดมันไป สามวันสี่วันห้าวันเราต้องขยันนะแบบนี้ต้องขยันนะ
อืม ครับก็ดูที่อาการของของไอ้ต้นทุเรียนด้วย
เออ เออดูอาการด้วยว่ามันมันแตกใบอ่อนหรือมันไม่แตกแล้วก็ดูอาการเขาแหละเราเราพอจะรู้ดิ
ใบใหญ่โอ้โห
ใบใหญ่ไหมแต่ใบยังเพิ่งแตกไง เนี่ยปะเนี่ยเพิ่งแตกไงเดี๋ยวสี่เดือนสี่เดือนเนี่ยผมใส่ไปสี่ครั้งนะ
ครับ
นะ
อ๋อสี่เดือนสี่ครั้ง
อ่าสี่ครั้งก็เดือนละครั้งเท่าเท่าก็ไอ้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 
ครับ นะสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เจอกันอีกแล้ว
เอาเอาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเนอะ
เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ
วันนี้จะมาขอความรู้หน่อยสำหรับพี่น้องที่ปลูกทุเรียนมือใหม่มือแรกเพิ่งจะเริ่มปลูก นะ
ครับ
ว่าจะปลูกยังไงในขณะนี้การปลูกเนี่ยอยากลดต้นทุนแล้วก็อยาก ปลูกแบบอินทรีย์ในการที่บำรุงแม่ธรณีนัทมีเทคนิคและมีวิธีการไหม
มา
มาขอหน่อยละกัน
ถ้าพี่มีพื้นที่เรียบๆนะ
ครับผม
พื้นที่เรียบๆพี่ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อดินมากอง
ครับ
ไม่ต้องไปเอา ดินลูกรังหรือประดินที่อื่นมากองเป็นเถี่ยวหกล้อนะ
ครับ
ถ้าพี่มีพื้นดินเรียบๆพี่ก็ เอาแมคโครอะ เล็กอะขูดหน้าดินเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ที่มี
ที่มีในในพื้นที่เรา
ไม่ต้องไปซื้อดินไปซื้ออะไรมาอ๋อเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อ หาให้แมคโครขูดดินเนี่ยเราก็ปักว่าปักหลักเนี่ยให้เขาอะ
ครับ
ปักหลักเขาเป็นแถวนะเป็นแถวนะแล้วจะแถวไปไหนก็ก็ส่วนตัวที่เราชอบ
ครับ ครับ
นะแล้วก็ หลักเนี่ยปักไปเนี่ยให้แมคโครก็ขูดดินเนี่ยมา ขูดขูดขูดดินมารอบตัว
ครับ
ให้มันเป็น มันเป็นโคก
อ๋อเป็นโคก
อ่าเป็นโคก จะมีขี้ยาอะไรก็เอามาให้หมดอันนี้
อืม ครับผม
เออขี้ยาเอาให้ดินมันแดงไปเลยเนี่ย
ดินไหนก็ได้
ดินเออได้ได้เอามาขูดเอามา
อืม ครับ
นะแล้วก็ต้นต่อไปก็ขุดไปฝั่งนู้น ไอ้ต้นนี้ขุดฝั่งนี้ให้มันกงแถวมัน
ครับห่างกันกี่เมตร
อ่ะ ห่างกันยี่มันที่เราชอบ
เราที่เราชอบเลย
เออเราชอบเลยตามตาม
ไม่มีกำหนดเลย
ไม่มีเราสูตรของเราแหละเราชอบสามวาไอ้ไอ้ไอ้หกเมตรแปดเมตรก็ไอ้ที่เราชอบ
โอ้ ครับ
แต่ให้ไม่โคขูดอดินมาเป็นขูกเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อดินเถี่ยวลุงหกร้อย
ครับ
ที่อื่นเอามากอง
อืม ครับ
ถ้าเป็นร้อยต้นก็หกหมื่นไอ้ตรงนั้นเราไม่ต้องเสีย
นั่นนะ ครับ
เราเอาแผ่นดินของเรานี่แหละมันดีแล้ว
ครับ อืม
แต่เรามองเห็นแผ่นดินของเรามันไม่ดีไปเอาดินที่ไหนมาเราก็ไม่รู้
ครับ อ่า
เออเนี่ยไอ้ตรงนี้นะบางคนก็ชอบกันอย่างนั้นนะแต่ว่าเราถ้าทุนน้อยอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเอาไมโครที่ถ้าทีเราไม่แชะน้ำอ่ะนะ
ครับ
อาจจะแชะน้ำก็ว่าอีกเรื่องนึง
ครับ
เราต้องไปหาดินที่มาเสริมเดี๋ยวต่อไปน้ำจะท่วมเออถ้าเรามีทีเนินเนี่ยทีน้ำไม่ท่วมเนี่ย
อืม ครับ
เราเอานาดินเนี่ยมันคือปุ๋ยทั้งนั้นแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้หรอกมันหาว่าดินของเราในเก้
อ๋อ
ต้องไปเอาดินที่ไหนมาก็ไม่รู้ไอ้ที่เขาเอามาว่าดินก่อนบัวนู่นสี่เมตรห้าเมตรนู่นล่วงมาให้เรา
อืม ครับ
แต่ไอ้นาดินของเราทำไมเราไม่เอา
ครับ
เราไปมองข้ามก็ได้ยังไง
อืม
นี่ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ที่จะปลูกทุเรียนใหม่อะนะ
ครับ อ่ะ
เออ
สมมติว่าได้ดินมาแล้ว
เพราะ
มีอะไรผสมอะไรยังไงนะนัท
อืม เราก็ขูดขึ้นมา
ครับ
ใช่ไหมขูดขึ้นมาเขาเนี่ยเราก็ไปซื้อต้นมา
ครับ
เราก็ขุดเลย ขุดขุดขุดให้มันเป็นหลุมลงไป
ครับ
นะที่ที่เราเราทำขูกแล้วนะ
ครับ
ขุดลงไปแล้วเราก็ปีถุงอะ วางไป วางไอ้ถุงเนี่ยไอ้ที่เราจะปีเนี่ยหรือไม่ปีเนี่ยเราต้องตัดตูดมันนะ
ครับ ครับ ครับ
เราจะปีข้าง ตัดตูดมัน
อ๋อ ตัดตูดมัน
อ่าข้างอย่าอย่าตัดเดี๋ยวมันจะเกิดแตกได้ พอแตกปั๊บอะ
อ๋อ
มันก็จะตายได้
ครับ
นะตัดตูดปั๊บแล้วก็กระลกขึ้น
ถอดขึ้นเลย
อ่าพอใส่หลุมเสร็จแล้วนะ
ครับ
และดินก็ปนิ่นเผื่อเรา ตักลูก ไอ้ไอ้ไอ้ถุงเนี่ยขึ้นมาได้
ครับ ครับ
อ่าก็ขึ้นขึ้นไปยอดเลยทิ้งไปเลย
ครับ
เนี่ยแล้วก็ดินเนี่ยมันเขาจะไม่แตก ไอ้ไอ้ดินที่ที่ที่เราเอามาจากต้นเขานะ
อืม ครับ
มันจะไม่แตกไม่ร้าว
ครับ
เออตัดตูดทิ้งซะ
แล้วเราไม่มีไอ้ ไอ้เขาเรียกว่ารองพื้นเลยนะนัท
เออเออ ทีหลังทีหลังทีหลัง
ที่หลังเหรอ
ทีหลังไอ้นี่เมื่อเมื่อไรก็ได้ทีหลังเพราะฉะนั้นทำให้ใครให้ดีก่อน
อ๋อ เหรอ ทำให้ดีก่อน
อ่าทำให้ดีก่อนถ้าเราหน้าแล้งเราก็ควรรดน้ำวันนั้นเลย
อ๋อ
นะควรรดน้ำวันนั้นเลย
ครับผม
เออถ้าดินมันชื้นหรือฝนมันตกวันนั้นที่เรากำลังปลูก
ครับ
ไอ้ยังนั้นก็ไม่เป็นไร
โชคดีไป
โชคดีไปถ้าอีกวันหนึ่งหรือสองวันเขาไม่ตก
อ๋อ ครับ
เรารดน้ำเลยทุกวัน
อ๋อ
นี่รดน้ำทุกวันเพราะว่าเขาอยู่ใน ในสลัมหรือในที่เขาปลูกอ่ะ
ครับ
เขารดน้ำทุกวัน
ครับ
นี่แหละเอาเข้ามากลางแดดกลางแจ้งเนี่ย
ครับ
เขาก็ควรจะได้น้ำทุกวันเหมือนกันเออ
อืม
พอเสร็จตรงนี้แล้วเราทำตรงนี้ให้ดี
ครับ
เราอย่ากดมันมันแน่นนัก
อ๋อ อย่ากดแน่น
อ่ากดพอประมาณ
ครับ
นะไม่ใช่เอาตีนกระเถิบไปดาวนะเออเอาพอประมาณ
<laughs> ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็รดน้ำก็แน่นเองแล้วหลังจากนั้นน่ะเราทำสแลมให้เขาได้ไหม
อ๋อ ครับ อ๋อ นี่ทำได้ไหม
ทำลมได้ไหม
ครับ
เออ
ควรมีไหมนะนัทเนี่ย
ควรควรมี
อ๋อ
แต่ว่าบางคนก็ก็ว่ามันไม่รอดมันไม่ตายหรอกไอ้ยังไงก็อีกคนนึง
ครับ ครับ
เออแต่ไอ้คนเดียวว่าสมเพชมันเหลือเกินด้วยเนี่ย
เออ
มันไม่เคยตากแดดเลยเออช่วยกันนิดนึงพอช่วยกันนิดปั๊บเนี่ย
เออ <laughs>
เขาก็จะออกโยดมาโดยฟ้าว่าแดดไม่เผาเขา
อ๋อ นี่นะครับ
เออเขาจะออกโยดมาแดดไม่เผาเขา
ครับผม
เขาก็ไม่ชะงักการเจริญเติบโตตั้งนั้น
ครับ
นะแล้วทำลงไปก็ต้องมีมันไม่กี่บาทแล้วเนี่ยแต่แหลมเนี่ยเออไม่กี่บาทเราเรามีกำลังเราทำไปเถอะ
เออ ครับผม ครับผม
พอหลังจากนั้นเราก็ลดน้ำเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะดูนะเนี่ยเนี่ย เนี่ย รถ
นี่พี่น้อง
อ่า โอ้ย
เป็นอีกหนึ่ง
รถน้ำอ่ะ
ของผู้ที่มีประสบการณ์ในการปลูก
อ่ารดน้ำเนี่ยอันนี้มันก็มีหัวหนึ่งเนาะ
อ๋อเนี่ย
อันนี้มีหัวหนึ่ง
ครับ
เราก็อ่ะอ่ะไอ้แป๊บเนี่ยตอมาตอมาเรื่อยเรื่อยมันทิ้งเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเราก็ให้เขาผลลงโคนเลย
พ่นลงโคนเลย
เราไม่ต้องให้ไปนู่นเนาะ
อ๋อ
ไปนู่นอ่ะมันเสียน้ำเปล่าๆมันไม่มีประโยชน์อ่ะเนี่ยมันได้ยายามันได้กิน
ครับ ครับ
แต่เราทำยังไงให้สายเนี่ยให้มาเนี่ยให้มาผลลงโคนแบบเนี้ย
ครับ
ให้จอให้บริเวณเนี่ยให้ตรงเนี้ยให้มันแฉะ
ครับ ให้มันแฉะ
อ่าให้มันแฉะ
อืม
เออเพราะเขายังเด็กอยู่ไง
ครับ
ไอเนี่ยลากมาไม่ถึงละไม่ต้องให้กินก็ได้
ครับ
ให้อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ประมาณสักน่าจะสักปีหรือครึ่งปี
ครับ
ให้เขาอยู่ยังไงนะหรือว่าแรกนึงอ่ะแรกนึงให้เขาผลลงโคนเลยให้อยู่เดี๋ยวอ่ะน้ำตรงเนี้ยมันจะซึมออกไปเองอ่ะ
ครับ ครับ
ทีเรามันก็ซึมออกมาประมาณเนี้ย
อ๋อ ครับผม
เราไม่ต้องให้เขาไปกระจายหรอกนี่นี่คือว่าปลูกที่เรียนใหม่นะ
อืม ครับผม
เออแล้วก็หาอะไรมาปิดให้เขา
อ๋ออย่างนั้นนี่ใช้ฟาง
เออ อ่ะปิดซะปิดซะปิดอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ระวังดีถ้ามีไก่ไก่มันจะเคลียร์
เออใช่ครับ
เอออย่าให้ไก่เคลียร์อะไรถับๆได้นะเดี๋ยวจะไปต้มไก่แล้วเปล่าๆเอาโมโหนะเออเอออย่างงี้นะ
ครับผม ครับ
เออ ปิดไว้อย่างนี้เราก็ลดน้ำพ่นเขาเรียกหัวพาเงี้ยไงนะ เนี่ยพาเนี่ยพ่นไปเลยพ่นเห็นกรงเนี่ย
ครับผม อื
เท่านั้นแหละ
ม
แล้วก็แล้วก็แล้วก็พอได้ปลูกได้สัก เก้าวันสิบวันหรือยี่สิบวันก็นี่ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยเนี่ย หวานไปเลย
เก้าวันสิบวันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันที่ใส่นี่คืออะไร
หวานไปเลย อ่า เอาเอานี่อินทรีย์อินทรีย์
อินทรีย์
อินทรีย์เคมียาเอานะ
อินทรีย์
ขอร้องอย่าเอานะ
อันนี้ของนั้นนะใช้ของใครนี่
นี่ของ ของของของอาจารย์อาจารย์ประพจน์อ่ะ
อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรม
นั่นนั่นนั่นใช่แล้วใช่แล้ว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 
อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่น้อง
ถ้าเราจะโอ้มันข้างมานานแหวกเขาหน่อยก็ได้ถ้ามันมันนานนะนะ
นี่นั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องดูหน่อย
เออนี่เนี่ยมัน มันเป็นมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์อ่ะ เนี่ย
ทำไมนั้นนั้นถึงใช้ตัวนี้
ก็ มัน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 หลัดหยอดดีอ่ะ มันหลัดหยอดดีอ่ะมันมันหลัดหยอดมากมันหลัดหยอดมันหยัดหลัดหลัดต่อเนื่องอ่ะ
อ๋อ ครับ ยังไงนะมันรัดยอดคือยังไง
หลัดต่อเนื่องอ่ะหลัดต่อเนื่อง
อ๋อเหรอ
หลัดต่อเนื่องมันมันไม่ใช่รีบหลัดและรีบหยุดไม่ใช่มันหลัดต่อเนื่องเนี่ยมองยอดดิมองยอดดิ
อ๋อเหรอ
มองยอดดิอันนี้ที่เดือนสี่เดือน
ครับ
เนี่ยผมซื้อมาต้น
อ๋อสี่เดือนสี่เดือน
เออผมซื้อมาต้นแปดสิบอ่ะ
ครับ
เออ วันซื้อตัวมันจะฮะตังค์ไม่ค่อยพอ
<laughs>
<laughs> เลยต้นที่ไอ้แปดสิบมันเลยใช้ได้
ครับ
เลยเอามา เออเอามาเลยผมก็เอามาครั้งแรกมารอหนีไปสามที่กรรมวะ
อ๋อ ครับ
ตายเป็นตายตายไม่เนี่ยตายไม่แปดสิบตายก็ตายไปนะเออแปดสิบเองเนี่ยเออเดี๋ยวผมสัตว์หลน
อ๋อ ครับก็คือใช้สารปรับปรุงดินของอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนี่นะ
เออ เออนี่แหละผม
อืมนี่นี่พี่น้อง
นี่ผมใส่อย่างนี้นะ
เอาใส่ยังไงอันนี้ต้นต้นกี่เดือนนะ
เออใส่อย่างนี้ สี่เดือนสี่เดือน
สี่เดือน
เออผมปลูกมาแล้วสี่เดือนนะ
ใส่เยอะไหมใส่เยอะไหม่
นี มลงนี่
ใส่บริเวณ
เนี่ยแค่นี้ แค่นี้
ใส่แค่นี้เอง
แค่นี้แล้วก็ไปฉีด มึงจะกินอะไรหรือมึง
ก็ประก็ประมาณสองกำมือ
อืมต้องกำมืออย่างนี้แต่ว่าเราอะถ้ามือโตหน่อยก็ฮู้ๆมาเลยนะ
ครับ
เออไอ้ถึงมือเล็กก็กลางๆเลยนะ
ครับ
<laughs> มือกลางเลยไม่เลยพอทำเดือเลยนะเออแต่ถ้าได้ไอ้คนไอ้คนมือโตมันต้องกลางมากนะมันหมักมันเอง
อ๋อ ครับ ครับ
ไอ้คนมือเล็กให้มันกลางๆเลยกลางๆเน่นๆหน่อยแค่นี้
ครับผม
เลยแล้วก็รดน้ำถ้าหน้าแรงนะนั่นนี่ก็ไม่ต้องรดเขาว่าเดี๋ยวฝนก็ตกเอง
ครับ
แล้วเราก็มันฉีดยายาให้แมลงกินใบในเมื่อฉีดยาเนี่ยเราก็เอาน้ำหมักเนี่ย ของอาจารย์เนี่ยนะ
อาจารย์พจน์เนี่ยนะอ๋อ
แล้วก็มียาฆ่าแมลง ส่วนหนึ่ง
ครับ
ฉีดมันไป สามวันสี่วันห้าวันเราต้องขยันนะแบบนี้ต้องขยันนะ
อืม ครับก็ดูที่อาการของของไอ้ต้นทุเรียนด้วย
เออ เออดูอาการด้วยว่ามันมันแตกใบอ่อนหรือมันไม่แตกแล้วก็ดูอาการเขาแหละเราเราพอจะรู้ดินะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำหมักของอาจารย์เนี่ยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงได้ไหม
ไม่ได้
เหรอ
เออถ้ามันแมลงกินอาจารย์จะโดนว่าสิ
อ๋อ
เดี๋ยว
ควบคู่กันไป
เออเดี๋ยวอาจารย์โดนยาอะไรก็มึงมึงมากูใช้แมลงกินแค่นี้ไม่ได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 ้ไม่ใช่ไปเสียถึงนั้นนะ
อืม ครับผม
เออ
อ๋อนี่
นี่มันอย่างนี้
แล้วทีนี้ใช้นานขนาดไหนหรือใช้บ่อยขนาดไหนสำหรับไอ
อันนี้ก็
สารปรับปรุงดินเนี่ย
เดือนใส่ทิ้ง
เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง
เออเดือนครั้งหนึ่ง
อืม
เนี่ยเหมือนกันที่ที่ลาวมาที่เรียนโตนะ
ครับ
อ่าเดือนใส่ทิ้งแล้วก็ดูว่าโอ้ยใบดีว่าเราก็มันฉีดยาหน่อย
ครับ ครับ
มันรักษาใบเขาให้ดี
ครับ
หนึ่งเขาออกมาสิบใบเขาอยู่หมด อีกสองอีกครั้งหนึ่งก็เป็นยี่สิบใบอยู่หมด
อ๋อ ครับ
ถ้าสิบครั้งพี่ลองคิดได้กี่ใบ
เออใช่
กิ่งละร้อยใบไหม
ครับ
นะถ้าเกิดได้กิ่งละร้อยใบไม่มีกี่กิ่งสิบกิ่งยี่สิบกิ่งไม่เกิดมาเป็นพันใบก็พุ่มขนาดนั้นละ
ครับ
ถ้าเราใบหนึ่งแมลงกิน
ครับ
ใบสองแมลงกินแล้วพี่มันจะได้พันใบ
ครับ อืม
นะหนึ่งปีพี่ก็ยังไม่ได้พันใบ
ครับ
เพราะแมลงกินหมด
ครับ
เออนี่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 
เดี๋ยวนะ อ่ะต้นนี้สี่เดือน
อ่า
ก็เท่ากับว่าตอนที่นานัทใช้สารปรับปรุงดินของอาจารย์พจน์นี่ก็คือพร้อมกัน
พร้อมก็ พร้อมกันก็เรียนที่ที่ที่เรียนที่ห้าปีนั่นแหละ
ทีนี้นานัทสังเกตไหมว่ามันแตกต่างจากที่เราปลูก แรกๆตอนที่ยังไม่ใช้สารปรับปรุงดินของอาจารย์เนี่ย
โอ้ยมันนั่งหยองอยู่นาน
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันนั่งเฉยมันไม่ไปไหนอ่ะมันนั่งมองเจ้าของอยู่นั่นเนี่ยเออมันไม่ไปไหนอ่ะ
<laughs> นั่งยอง
นั่งหยองเลยมันนั่งมองเจ้าของเนี่ยเจ้าของกูจะมาเมื่อไหร่นี่เจ้าของกูกลับเมื่อไหร่อยู่งั้นเนี่ย
รอกิน
รอกินไม่หลับไม่ตื่น
โอ้เหรอ
เฉยๆก็นั่งมองอยู่งั้นเนี่ยเนี่ยผักโอ้ยที่เคยทำมานะ
ครับ
มันชอบนั่งมองเจ้าของ เออไม่หลับ ไม่ตาย
โอ้ถ้าเกิดว่ามันส่งเสียงได้ป่านนี้คง
โอ้ ยโอ้แต่แกก็มาวุ้ยมันจำต้องเสียงได้นะเออเอาวันนี้กูอยากกินน้ำแล้ววุ้ย
ร้องลง โอ
กินน้ำก็อยู่เฉยๆก็นอนหลับก็มันไม่หลับไม่ตื่น
้ นั่นคือตอนที่ยังไม่ได้ใช้สารปรับปรุงดิน
เออยังไม่ได้ใช่ยังไม่ได้ใช่ยังไม่ได้ใช่
ไอ้ทุเรียนก็นั่งรอ
อ่ะนางรอนางรอเจ้าห้าจะจะกินน้ำ
มันก็คงคุยกันนะเนาะ
เออก็คงปรึกษากันนั่นแหละถามมันอยู่ในพวกเดียวกันน่ะ
อ๋อ
<laughs> เนี่ยโอ้เจ้าของกูมาโลกูได้กินน้ำแล้วกินน้ำกูก็หลับต่อกูไม่กูไม่หลับไม่ตื่นอ่ะ
ครับแล้วทีนี้
กูอยู่เฉยอย่างเงี้ย
พอใช้ตัวนี้แล้วเป็นยังไงทีนี้
เออ แต่ของกูมาเนี่ยกูได้กินของอร่อยแล้วกูต้องลุกลุกลุก ต้องลุกขึ้น
อืม ลุกขึ้นมากิน
ทำอะไรสักอย่างก็ต้องลุกอ่ะ
เพราะมันมีของอร่อยแล้ว
เออ ของอร่อยแล้วนี่เราก็เปรียบเทียบนะ
อ๋อเหรอ ครับ
เปรียบเทียบว่าเออไอ้ฮาถ้าถ้าเราทำอย่างเงี้ย
ครับ
ทำเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ใบอ่อนเนี่ยเขาคงจะมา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 มาพอมาเกิดภูมิเกิดนาหลักนาหลักเราก็เกิดมีความขยัน
ครับ เพราะว่าเขามีของกินอยู่ตลอด
ถ้ามีของกินอยู่ตลอดเนี่ย
อย่างที่นานัทให้เมื่อสักครู่นี้
ใช่นั่นเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราไม่ให้เขาไม่ทำอะไรเขาอ่ะ
ครับ
เขาก็นั่งนอนมองนอนมองเจ้าของอยู่นั่นแหละ เขาก็ไม่ไปไหนหรอก
เออ ครับ
เออเพราะถ้าเมื่อเราให้เขากินเนี่ย เขาก็รีบ รีบทำกิริยาของเขาว่าเออรีบโตรีบตัดว่ารีบสวยรีบ ให้เราชื่นใจพอเราชื่นใจปั๊บเราก็ หาไม่เขากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ใช่ใช่เคยเคยใช่อืม
ครับถือว่ามันแตกต่างจากที่เราเคยปลูก ตอนที่ใช้ไอ้ปุ๋ยเมืองไหมนานัท
อ่ะแตกต่างแตกต่าง
แตกต่างเยอะไหม
แตกต่างเยอะเยอะ ใบเนี่ยใบเนี่ยมันจะแข็งกรานเลยนะ
ไหน
ใบอย่างเงี้ยจะแข็งกรานเลยแต่ว่ามันแต่ว่ามันมันไม่ได้แข็งกรานแบบนี้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวบอยุทธจับดู
เนี่ยมันจะแข็งกรานเลยนะคือเขาไม่อยากหลับอยากตื่นอ่ะ ใช่ไหมจะอยู่เฉยๆ
อืม ครับ
แต่ไม่รวงหรอกนะ
ครับ
จะอยู่เฉยๆใช้พื้นเคมีนะถ้าเราพอใส่ปั๊บหลัดทันที
ไอ้ที่ว่าตอนใส่ปุ๋ยเมืองเนี่ยนะ อ๋อ รัดทันที
หลัดทันทีพอหลัดทันทีปั๊บเนี่ย
ครับ
หลัดมาเนี่ยใบมันก็ แตกกันการแข็งๆอะไรเป็นงั้นนะ
ครับ
เออมันมันไม่ใช่ไม่นุ่มนิ่มอะ ไม่นุ่มนิ่มอะ
มันเหมือนกินอาหารแคปซูลเนาะ
เออมันเหมือนกันไหมใช่ใช่
กินอาหารแคปซูลไม่รู้รสชาติอะไรยังไงเนาะ
เออก่อนใส่ปั๊บกลืนเลยยังไม่รู้ขมหรือไม่ขม
เออกลืนเลยใช่แต่อันเนี้ยคือมันเป็นอินทรีย์เนี่ยเปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นเนาะนั่นเนาะ
เออ เออเออเออเหมือนว่า
อัน
มันมีความขมมันมีความอร่อยจังติดคอแล้วบ้างใช่ไหมแต่แคปซูลเนี่ยกลืนเลยจบ
เออ ใช่ใช่ จบเลย
เอ้ยยารสนี่มันมันขมเราเนี่ยรู้
เอออ๋อใช่ครับ
ทุกคนก็ไม่รู้ใช่ไหม เออนี่เนี่ยเปรียบเทียบถึงว่าเนี่ยเนี่ยเขาจะเขาจะนั่งอยู่เนี่ยนานเนี่ย
อ๋อนั่งอยู่นี่นานคือพี่น้องก็คือใบนี้เขาจะอยู่นานๆไหนไหนไหน
นี่ เนี่ยเนี่ย เนี่ยนะอ่ะลองมาทายจริงนี่ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะนั่งอยู่เนี่ยนานเนี่ย
เนี่ยนั่งนี่นาน
เออนั่งอยู่เนี่ยนาน
โดยที่ว่าไม่แตกยอดเลย
เออเฉยเฉย
เฉยๆ
เฉยเฉยไม่ไม่ไม่ทำ
จะไปไหนก็ไม่ไป
ไม่ไปละไปละแล้วไม่ไม่ลวงนะ
ไม่ร่วง
ไม่ลวงอะ เพราะว่ามันไม่มียอดแทน
อ๋อ
ถ้ามียอดแทนขึ้นมาปั๊บเนี่ย นี่เขาจะเหลืองเหลืองทันที เนี่ย
ครับ
เพราะเขานั่งอยู่นานไง
นั่งนานเกินไป
เออนั่งนานเกินไป
แล้วสุดท้ายก็คือ
มันก็ออกมามันก็ไม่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 ค่อยจะดีอะ
ครับ
เออไม่ค่อยจะดีอะนะ
บ่อยครั้งไหมที่นัทถอนทิ้งอ่ะ
มันก็ <laughs> อยากจะบอกต้องมีอยากจะบอกก็มันสาย
เออ
เออมันสายอ่ะ
แล้วทีนี้เปรียบเทียบจากต้นนี้นี่คือของจริง
ของจริง
ที่ปลูกสี่เดือน
ทีเดียวทีเดียวเนี่ย
นี่คือสิ่งที่พี่น้องเห็นก็คือมันเขาแตกยอดแบบนี้เลย
อืม
นี่
เนี่ย
อันนี้เขาถือว่าถือว่าแตก
แต่ใช้ได้
สมบูรณ์ไหมใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ใช่ค่อนข้างดี
ค่อนข้างดี
ค่อนข้างดีเพราะซื้อมาต้นแปดสิบ
อ๋อ
อ่ะพี่ลงไปดูตามแผงได้ว่าต้นแปดสิบมันโตขนาดไหน
เออ
เออเนี่ยแต่ผมก็จะบอกก็อยากอยู่นะให้ไปดูอ่ะต้นแปดสิบอ่ะ
ครับ ครับ
แต่บางทีก็จะขายร้อยก็ได้นะ
ครับ
แล้วถ้าเรียนขาดขาดนะ
ครับ
เออขายร้อยก็ได้แปดสิบก็ได้ถ้าเรียนมากๆแปดสิบถ้าแปดสิบแล้วมันหลักขนาดเนี้ยสี่เดือนน่ะ
ครับ ครับ
พี่น้องก็ลอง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 ไปคิดดูว่าเออหามันก็ใช้ได้นี่ว่าอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
เนี่ย
ถ้าต้นแปดสิบได้ขนาดนี้นี่พี่น้องลองดูคิดดูว่ามันขนาดนี้นะ
อืม อ่าอ่าแปดสิบคนนั้นไหนพี่ก็รู้ตามแผงดู
ครับ
เออไปดูไปไปไปตรวจสอบดูว่าต้นแปดสิบมีไหมวะอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
ไปถามได้
ครับ
เออ
อันนี้คือ ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้เจ๋วเลย
อ๋อแจ๋วเลย
เจ๋วเลยเออเจ๋วเลยนะในในผมอะผมก็ว่าเจ๋วเลยแหละ
อ๋อ ครับ
เออก็มันดูโตหยอดด้วยเนี่ยดูเนี่ยอ่าเดี๋ยวผีอีกสี่เดือนผีมามาให้ก็ได้
อืม
อ่ะ
นะพี่น้องเดี๋ยวมาดูใหม่อีกทีหนึ่ง
อ่ะอีกอีกสี่เดือนอ่ะ
เราดูใบเขาหน่อยดิใบใบนั้นนัดใบเป็นไง
อ่ะอ่ะ เนี่ยเนี่ยใบใหญ่ไหมอ่ะ
ดู ใบใหญ่โอ้โห
ใบใหญ่ไหมเนี่ยใบมันยังเพิ่งแตกไง เดี๋ยวมาเนี่ยเพิ่งแตกไงเดี๋ยวสี่เดือนสี่เดือนเนี่ยผมใส่ไปสี่ครั้งนะ
ครับ
นะ
อ๋อสี่เดือนสี่ครั้ง
อ่าสี่ครั้งก็เดือนละครั้งเท่าเท่าก็ไอ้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 นั่นเนี่ยนะสี่ครั้งสี่ครั้งเนี่ยเขาออกมาขนาดนี้ละ
ครับ อืม เพิ่มปริมาณขึ้นไหม
ที่ที่แรกก็น้อยหน่อย
ให้เขารู้จักกันก่อน
อ่ารู้จักก่อนเขาคุยกันดูเรื่องก่อน
เออ
เออก็คุยกันยังไม่รู้เรื่องเราไปให้เขาหน่อยก่อนเดี๋ยวมันตีกัน
ครับอ่านี่คือต้นสี่เดือน
อ่าตอนสี่เดือน
มีต้นที่เยอะกว่านี้ไหม
มีต้นต้นต้น
ที่อายุเพิ่มมากขึ้น
อายุประมาณ ปีครึ่ง
ปีครึ่งป่ะไปดูกันข้างหลังนี่คืออะไร
อ่า ปุ๋ยอินทรีย์ครับ จากของอาจารย์
อาจารย์อะไร
อาจารย์ประพจน์ครับ
อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรม
ครับ
โอ้โหนี่มหาศาลเลยเหรอ
ก็ฟังมาสามสิบตันนะครับ
สามสิบตัน
ครับ
แล้วจะไปใช้ที่ไหนเนี่ย
ใช้เองบ้าง ใครมาปั้นก็เอาไป
แบ่งพี่น้องด้วย
แบ่งให้พี่น้องไป
อ๋อ
ถ้าตั้งจังหวัดเขาเห็นนั่นดีก็มาเอาไป
ครับ
เอาไปใช้แล้วพี่น้องรอบข้างก็เห็นดีก็เอาไป
ครับ
ถ้าเขาไม่เอาเนี่ยผมใช้ผมเองหมดแหละ
ครับ
เออเพราะว่าผมต้องใช้อยู่แล้ว
ครับ
อืมเนี่ย
ทำไมถึงกล้าให้พี่น้องใช้อ่ะ
ก็ผมมองของผมแล้วมันดีอยากให้พี่น้องมันเหมือนกัน
ครับ
อืมไม่อยากให้ใครจะสูญเสียเงินทองมากกว่านี้ อืมไปซื้อหนูซื้อนี่มา
อืม
มันก็บางครั้งก็เสียเงินมากกว่าที่คิด
ครับ
อืมอยากไม่อยากให้เขาเสียตังค์เยอะ
ครับ
อยากให้เขาใช้ของที่ว่าเราใช้อยู่เนี่ยมันดีแล้วใช้เงินน้อย
ครับ
นั่นแหละแต่ว่าอีกอย่างก็ไม่ใช่เงินทองเราหรอก
ครับ
แต่ว่าก็ไม่อยากให้เขาสูญเสีย เออให้เราเสียคนเดียวพอ
อืม ครับ
เราเสียมาแล้วอย่างนั้นนะเราอยากจะบอกพี่น้องว่า
ครับ
ลองใช้ตัวนี้ดูเนาะ
ครับผม
เอออาจจะเสียเงินน้อยกว่าที่คิด
ครับ
อืมนั่นแหละไม่อยากให้เขาเสียเงินอะไรมากมายแต่ว่าไม่ได้ประโมทปุ๋ยหรอกนะไม่ได้ขายปุ๋ยแล้วอยากให้พี่น้องสูญเสียเงินน้อยที่สุด
ครับผม ถ้าพี่น้องไม่เอาไปไปใช้นันนะก็ใช้เองอยู่แล้ว
ใช้เองใช้เองอยู่แล้วไม่งั้นผมจะสั่งมาเยอะนั่นนี่อะ
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ถามว่าผมใส่หมดไหมไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเพราะว่าผมก็ใส่ผมไปเรื่อยอ่ะ
ครับผม
เออเพราะว่ามันก็สั่งมาแล้วว่าผมใส่เหลือเดี๋ยวผมจะสั่งอีกแหละผมคิดว่าผมจะเอามาตุนผมไปอย่างเงี้ยคือไม่ให้คัดระยะ
อืม ครับผม
การการการใส่ใส่ปุ๋ยอะนะ
ครับ
ไม่ให้คัดระยะเขาอะเดี๋ยวมันคัดระยะเดี๋ยวเกิดปุ๋ยมันมามันก็ขาดตอนผมจะสั่งผมไปอย่างเงี้ยใครว่าไงก็ว่า
ครับผม
ผมจะเอาไว้ผมเงี้ย เมื่อมึงจะเอาไม่ไม่มากนะของมึงมีเท่าไหร่ก็เท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของกูอะกูจะเอาไว้กูอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
<laughs>
เออ
นี่
เนี่ยมึงจะเอาเงินมากองทำไมกูก็ไม่ได้อะไรของใครกูก็ไว้กูแย่เดี๋ยวกูบ่ใส่กูกูไม่ให้กูขัดตอนกูว่าในใจนะ
ครับผม ครับ
ในใจไม่ได้ว่า <laughs> อยากใครอะไรนะก็คิดในใจว่าอยากจะแบบนี้อ่ะ
ครับ ครับนี่คือสารปรับปรุงดิน
เออเรา อ่าสารบำรุงดิน
นะครับ ที่ลงเก็บ
ใช่
ของนันนัทนะครับผมที่จะไว้ใช้กับทุเรียน
ใช่ อ่าเดี๋ยวต่อไปทำมันดีก็จะมากกว่านี้
แปลงมัน เอ่อ ใช้ให้ดูใช้ให้เห็น
นี่ ใช่ให้ดูใช่ดูใช่ดู
ถ้าพี่น้องมาดูมาเห็นพี่น้องอยากใช้ก็
อ่า อ่า
สามารถมาได้ที่
ที่
สวนนานัทได้
อ่าที่
บอกเบอร์โทรพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าอ่าศูนย์แปดสี่ห้าหกหกสามสามเก้าแปด
ครับ ครับผมโทรมาได้เลย
เนี่ย โทรมาได้เลยทุก
รับทุกสาย
ทุกสาย ก็ตั้งแต่ ห้าตีห้า
ครับ
ยันเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
พ่อผมรับดึก
ครับ
เออนั่นแหละรับได้แต่ตีหนึ่งตีสองจะโทรผมอาจผมจะรับแล้วได้ <laughs>
เออ
เออมาปรึกษาได้โทรได้ถ้าเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเนี่ยนะเรื่องน้ำมุกน้ำหมักอะไรเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
เออเนี่ยแล้วผมกองผมอย่างเงี้ย
ครับผม
เออ